เห็นไหมล่ะสวยแค่ไหน และมันกินได้ด้วยนะ ฉันตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาส แค่มีครีมยังไม่พอนะ ฉันยังมีคุกกี้ขนมปังขิงที่เหมาะกับต้นไม้นี้สุดๆเลย หนุ่มๆสามารถลองได้นะ แต่อย่าลืมเหลือให้ฉันด้วยล่ะ เย้ และของขวัญก็เป็นแบบกินได้เหมือนกัน แต่นั่นยังไม่หมดนะ ฉันจะเอาลูกกวาดมาวางด้วย มันดูเหมือนตอไม้เลย จากนั้นก็งอช็อกโกแลตและเอาไปวางบนที่ลูกกวาด มันจะเป็นที่ม้านั่ง เอาล่ะ แบบนี้ล่ะ จากลูกกวาดที่เหลือจะสร้างทางเดินเข้าบ้าน เพื่อจะได้ไปบ้านได้ถูกนะ